สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษเลยเป็นวันที่ 14 กุมภานะครับ ก็เป็นวันวาเลนไทน์นี่เองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษเลยบอกว่าวันนี้จะมีลูกค้ามารับรถในวันวาเลนไทน์กับ Sale App เลยนะครับ ก็เตรียมดอกไม้อันนี้มอบให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็มาเป็นคู่กันด้วยนะครับ น่ารักกันทีเดียวเดี๋ยวลูกค้าจะมาแล้วอีกภายใน 1 ชั่วโมงนี้ วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอรีวิวรถคร่าวๆนะครับที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าว่าจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ก่อนจะติดตามนั้นฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ ช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ สนใจรถก็ติดต่อมาที่ 0813727087 นะครับ หรือไลน์ที่เบอร์โทรกันเดียวกันเบอร์โทรเดียวกันได้เลยนะครับผม แล้วก็เว็บไซต์ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com เหมือนเดิมครับ วันนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เป็นรถที่จะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าภายอีก1ชั่วโมงข้างหน้านี้ลูกค้าก็จะมาแล้วนะครับ ก็คือเจ้ารุ่นนี้เลย CX30 รุ่น Carbon Edition นะครับ สีเทา Machine Grey นะครับผมนี่สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมรถคร่าวๆกันนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างกับลูกค้านะครับ ที่จะรอมารับรถในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เป็นสีเทา Machine Grey อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสีที่แพงที่สุดในรุ่นของ Carbon Edition แล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า ALH นะครับ ระบบไฟ LED เต็มระบบเลยนะครับ 20 ดวงนะครับ สามารถเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ สูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ พร้อมกับกระจังหน้า Signature Wing เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เคยเห็นกันแล้วนะครับผมช่องผมก็เคยรีวิว ตัวสเปคของ CX30 ไปโดยละเอียดแล้วนะครับ ทุกท่านอาจจะเบื่อนะครับ วันนี้ก็แค่อยากจะมาทักทายในวันวาเลนไทน์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ มาให้ดูรีวิวนะครับ ที่จะเตรียมตัวส่งมอบรถนะครับ ว่า ลูกค้ามีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอุปกรณ์พิเศษเลยเป็นอุปกรณ์ใหม่ ที่ลูกค้าออกรถกับผม เดี๋ยวแถมให้เลยครับ ซึ่งจะเป็น กล้องติดหน้ารถของ Mazda ของแท้เลยนะครับ แล้วก็พิเศษกว่าเดิมนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับของปี 2023 เลย มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรนะครับด้านนอกก็เหมือนเดิมครับ Carbon Edition นั้นก็จะมีพวกล้ออลลอย 18 นิ้ว แต่เป็นสีพิเศษก็คือเป็นสีรมดำนั่นเองนะครับ แล้วก็กรอบกระจกของเขา ก็จะเป็นกรอบกระจกสีดำนะครับ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับ สามารถดูได้รอบคันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นเหมือนเดิม Keyless Go นะครับ สามารถเข้ารถได้เลยโดยไม่ต้องไขกุญแจนะครับ ภายใน ก็เป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าเป็นรุ่น Limited Edition อยู่แล้วนะครับ น่าสนใจเลยนะครับ ลูกค้าบอกเลยปีนี้ขายดีมากนะครับสำหรับ Carbon Edition นะครับ เข้ามาจองกับผมนี่ตั้งแต่ปีใหม่มาก็ 3-4 คันแล้วนะครับ รอส่งมอบอีกนะครับ ใครที่ต้องการแล้วก็ ชอบในรุ่นนี้นะครับ มีทั้ง Mazda 2 CX-3 นะครับ CX-30 นะครับ แล้วก็เป็น Mazda 3 ด้วยนะครับ เข้ามาดูเข้ามาชมได้นะครับ ที่ศูนย์ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ของเรา ภายในก่อนจะเข้าไปประตูครับเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์ CX-30 เปิดกว้างมากเกือบ 90 องศา ผู้ใหญ่ที่สูงอายุนะครับ ผู้หญิงนะครับ ที่ อาจจะตัวใหญ่ๆผู้ชายตัวใหญ่หน่อยเข้าบอกได้เลยว่าสบายมากนะครับ แค่ก้าวเข้าไปไม่ต้องเอียงตัวอะไรเลยนี่ครับผม หน้าแดชบอร์ดเหมือนเดิมครับ คล้ายๆ เหมือนกันเลยกับเจ้า 30 SP รุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่ Carbon Edition นะครับ แค่ภายในเขาจะเปลี่ยนมาเป็นสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องใหม่นี่ครับ กล้องใหม่กล้องแท้ของ Mazda นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วจะมาพร้อมกับ เจ้ากล้องหลังด้วยนะครับ ซึ่งปกตินั้นนะที่เคย เป็นกล้องของ Mazda จริงๆอ่ะของที่ผ่านมาเขาจะมีให้แก่กล้องหน้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว รุ่นเก่าเขาเลิกขายกันไปแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจก็ผมแถมให้เลย ถ้าเกิดใครจะมาซื้อกับผมนะครับ ด้านในก็ขาดไม่ได้ก็มีสลูปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับสลูปลูกค้าก็สามารถเปิด ได้ยามกลางคืนนะครับ ให้แสงเข้ามานะครับผม แล้วก็ลำโพง Bose เหมือนเดิมครับ 12 ตำแหน่ง ระบบความปลอดภัย Airbag 7 จุดนะครับ จุดที่ 7 นั้นก็จะรองเข่าด้วยนะครับ โอเค ของลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็เน้นแต่งไม่มีอะไรครับ เพราะว่าเจ้า Carbon Edition CX30 เนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีสีดำมาแซมนะครับ ภายในสีแดงนะครับ ก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยนะครับผม ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับของ CX30 นะครับ กดครั้งเดียวนะครับ เปิด สามารถปรับระดับได้นะครับ ท่านที่ไม่มีความสูงมากก็สามารถปรับระดับให้เตี้ยลงมาได้นะครับ หรือว่าเป็นระบบป้องกันหลังคาที่เตี้ยลงมา เราก็สามารถปรับระดับ ตัวฝาท้ายได้นะครับผมด้านหลังไม่มีอะไรมีถาดท้ายนะครับ ที่เตรียมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น ของแถมที่เบสิกที่เราให้ลูกค้าสำหรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับกรอบป้ายทะเบียนแท้นะครับผ้ายางปูพื้น 5 ชิ้นนะครับ ตัวนี้เราก็มีให้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็ จะประมาณนี้นี่ โอเคครับ อันนี้ก็แค่อยากจะมาคุยทักทายให้ลูกค้าได้ชมได้ฟังนะครับ ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ เดี๋ยวฝากติดตาม EP เต็มๆ ในคลิปหน้าด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรมาฝากทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวต้อนรับลูกค้าก่อนนะครับ ที่จะเข้ามารับเจ้ารถคันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ปี 2023 ครับ ขอบคุณครับ